อัปเดตสั้นๆให้ฟังนะคะ วันพรุ่งนี้อังคารที่ ยี่สิบหก สิงหาคม หกแปด ศาลมีนัดฟังคำพิพากษาไต่สวนมูลฟ้องในกรณีที่นายสุชาติชมกลิ่น ฟ้องไอซ์แล้วก็สสเนม ในข้อหาหมิ่นประมาทโดยฟ้องทั้งแพ่งแล้วก็อาญานะคะ แล้วก็เรียกค่าเสียหายคนละ ห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งเป็นการฟ้องในกรณีที่ไอซ์กับเนมเนี่ยได้เปิดข้อมูลว่าประกันสังคมไปลงทุนซื้อตึกสกายไนน์แต่มันควรจะจบแค่นี้ไหมไอคิดว่าไม่นะ เงินของผู้ประกันตนเสียหายไป เจ็ดพัน ล้าน ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ต้องถูกลงโทษ อันนี้ไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงนะคะ ว่าใครทำผิดใครทำถูกหรือใครมีส่วนเกี่ยวข้องหรือใครทำทุจริต เป็นการเรียงไทม์ไลน์ให้ฟังเฉยๆว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง อัปเดตสั้นๆให้ฟังนะคะ วันพรุ่งนี้อังคารที่ ยี่สิบหก สิงหาคม หกแปด ศาลมีนัดฟังคำพิพากษาไต่สวนมูลฟ้องในกรณีที่นายสุชาติชมกลิ่น ฟ้องไอซ์แล้วก็สสเนม ในข้อหาหมิ่นประมาทโดยฟ้องทั้งแพ่งแล้วก็อาญานะคะ แล้วก็เรียกค่าเสียหายคนละ ห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งเป็นการฟ้องในกรณีที่ไอซ์กับเนมเนี่ยได้เปิดข้อมูลว่าประกันสังคมไปลงทุนซื้อตึกสกายไนน์วันพรุ่งนี้ค่ะคำพิพากษาอาจจะออกได้สองทางหนึ่งก็คือศาลเห็นว่าคดีมีมูลแล้วก็ประทับรับฟ้องไอซ์กับเนมก็ต้องไปต่อสู้ในศาลกันต่อสองก็คือถ้าศาลเห็นว่าไม่มีมูลไม่ควรรับไว้พิจารณาศาลก็จะยกฟ้อง ทีนี้จะมาไล่เลียงให้ฟังกันค่ะว่าก่อนจะมาถึงวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง เมื่อสองวันที่แล้วนะคะ ยี่สิบสอง สิงหาคม ราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศให้นายบุญส่งทัพชัยยุทธพ้นจากหน้าที่ปลัดกระทรวงแรงงานไปเป็นผู้ตรวจการพิเศษในสำนักนายก ซึ่งเรียกง่ายๆว่าเป็นการเข้ากลุ่มถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกอเทปกอเทปกอเทป ย้อนกลับไปมีนา หกแปด เมื่อต้นปีที่ผ่านมาไอซ์กับเนมเนี่ยไปที่ตึกสกายไนน์แล้วก็มีการแถลงข่าวเปิดเผยข้อมูลที่ผู้ประกันตนไม่เคยรู้มาก่อนว่าประกันสังคมเนี่ยเอาเงินของผู้ประกันตน เจ็ดพัน ล้านไปลงทุนในตึกมูลค่า สามพัน ล้านซึ่งการลงทุนในตึกสกายไนน์เนี่ยเกิดขึ้นในยุคที่ปลัดบุญส่งทัพชัยยุทธยังเป็นเลขาประกันสังคมอยู่ และตอนนั้นสุชาติชมกลิ่นก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ไม่ได้กล่าวหาอะไรใครนะคะ แค่เปิดเผยข้อมูลให้ประชาชนได้รับรู้เฉยๆว่าในยุคนั้นเนี่ยใครดำรงตำแหน่งอะไร นั้นไม่นานก็โดนนายสุชาติชมกลิ่น อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยฟ้องหมิ่นประมาทข้อมูลเรื่องตึกสกายไนน์เนี่ยผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาหรือว่าการลงทุนเนี่ยเขาก็ออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดแล้วว่ามันผิดปกติหลังจากนั้นคุณอนุทินชาญวีรกุลตอนนั้นยังเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยอยู่ก็ตั้งคณะกรรมการสอบเรื่องตึกสกายไนน์ซึ่งสารภาพตามความเป็นจริงตอนนั้นไม่ได้คาดหวังอะไรเลยเพราะคิดว่ายังไงเขาผัดกันเกาหลังชัวร์แต่ปรากฏว่าผลออกมาว่าประกันสังคมลงทุนสูงเกินจริงเพราะว่าตึกเนี่ยมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อย ถึง สามพันหกร้อย ล้านบาทแต่ประกันสังคมควักเงินจ่ายไป เจ็ดพัน ทั้งยังมีการให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงทำให้กองทุนประกันสังคมเสียหายหลังจากนั้นเนี่ยไอซ์กับเนมก็เอาผลการสืบสวนสอบสวนนี้แล้วก็หลักฐานทั้งหมดที่มีในมือเนี่ยไปยื่นปปช.
ให้สืบสวนสอบสวนแล้วก็ไปยื่นกลตให้สอบทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนนี้ ต่อมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคนใหม่เนี่ยก็ตั้งคณะกรรมการสอบเรื่องนี้โดยมีระยะเวลา เก้าสิบ วัน แต่ยังไม่ทันถึง เก้าสิบ วันดี ก็มีมติครม.ย้ายปลัดบุญสงฆ์ไปอยู่ที่สำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งภาษาราชการก็คือเป็นการย้ายเข้ากุ แล้วทุกคนก็คาดเดากันว่ามันน่าจะเป็นกรณีตึกสกายนายเนี่ยแหละ แต่ทุกคนในระหว่างที่รอการโปรดเกล้าลงมานะคะปลัดบุญสงฆ์ยังใช้อำนาจในการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการจำนวนมาก อีกทั้งยังนั่งอยู่หัวโต๊ะในวาระประกันสังคมแล้วก็พิจารณาเรื่องงบประมาณด้วย ซึ่งต้องบอกตรงๆว่าเป็นที่รู้กันดีนะคะ ในหมู่ข้าราชการว่าถ้าปลัดคนไหนเนี่ยโดนย้ายเข้ากุแล้ว เขาจะไม่เซ็นคำสั่งแต่งตั้งโยกย้าย หรือไม่ใช้อำนาจใดๆทั้งสิ้น เพราะว่ามันจะเป็นการระคายเคืองเบื้องพยุคลบาท เพราะว่ามันเป็นการรอการโปรดเกล้าอยู่ไง แต่คุณยังใช้อำนาจเหมือนเดิมอย่างเงี้ย แปลว่ามติครม.ไม่มีความหมายหรือว่าการรอการโปรดเกล้าไม่มีความหมายหรือ แต่หลังจากนั้นค่ะวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาเมื่อสองวันที่ผ่านมาก็ มีการโปรดเกล้าลงมานะคะ แล้วปลัดบุญสงฆ์ก็บายบายจากกระทรวงแรงงาน เรื่องมันก็มาถึงวันนี้นะคะ มีปลัดโดนย้ายไปหนึ่งคน แต่มันควรจะจบแค่นี้ไหม ไอคิดว่าไม่นะ เงินของผู้ประกันตนเสียหายไป เจ็ดพัน ล้าน ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ต้องถูกลงโทษ อันนี้ไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงนะคะ ว่าใครทำผิด ใครทำถูก หรือใครมีส่วนเกี่ยวข้อง หรือใครทำทุจริต เป็นการเรียงไทม์ไลน์ให้ฟังเฉยๆว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็เป็นการแสดงเจตจำนงส่วนตัวค่ะ ว่าตราบใดที่ยังอยู่ในอำนาจหน้าที่นะคะ รับรองว่ากัดไม่ปล่อยแน่นอนเรื่องนี้จึงเรียนมาเพื่อให้ผู้ประกันตนและประชาชนทุกท่านได้ทราบค่ะ
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า